เพราะว่าห้องอื่นเต็มหมดเลยเงินค่าประกัน 20,000 แล้วก็จ่ายก่อนเข้าอีก 6,500 พอเดือนไม่แน่ใจว่า2หรือ3เขาก็บอกว่าห้องว่างแล้วย้ายออกไปอยู่อีกห้องนึง
อุ้ยตาย
เฟอร์นิเจอร์เก่าทุกอย่างเน่าหมดเลย 4-5 เดือนลูกสาวก็เริ่มอยากออกก็มาคุยกันออกก็ออกลูกแค่เราไปขอยกเลิกสัญญาเขา
อือหือ
ก็จ่ายเงินมาอีก 18,000 แล้วกัน ก็ออกไปเลย
ฮะ
แล้วเงินประกันเขาคืนไหมครับ
ไม่คืนค่ะ
อ้าว
หลังจากนั้นเราก็ไปที่สน.เพื่อลงบันทึกทางสน.ก็รับเรื่องแต่เขาก็แค่บอกว่าหอนี้อีกแล้วเหรอ
ระแวง
คือหนูอ่ะเคยเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งคือป้าไขกุญแจเข้ามาในห้องค่ะคือหนู
ไขกุญแจเข้าไปในห้อง
ใช่ค่ะป้าเขาบอกว่าลองกุญแจเฉยๆแล้วก็เดินไปไม่มีการขอโทษนะคะแลกเข้าประกันของหนูจ่าย 27,000 บาท
27,000 นะ
ค่าห้อง 6,500 บาทหนูอ่ะไปคุยกับเขาว่าหนูขอติดเน็ตเองได้ไหมเพราะว่าสัญญาณในห้องมันอับมากหนูทำงานหนูเรียนไม่ได้เขาก็บอกว่าเน็ตตัวเองก็เล่นไม่แรงหรอกต้องใช้เน็ตเขาเน็ตเขานี่แรงที่สุดในละแวกนี้แล้วเขาบอกเนี่ย
อืม
อืม
คือหนูยังไม่ได้ตกลงนะคะตอนนั้นหนูก็บอกว่าปล่อยสัญญาณมาแล้วหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อปล่อยมาแล้วเนี่ย10,000 หนูจ่ายมาด้วยนะปีละ10,000ค่ะ
อุ้ยตาย ตกมันเดือนละ900
ใช่ค่ะเขาอ่ะบอกว่าถ้าต้องการแจ้งยกเลิกสัญญาเราต้องจ่ายค่าห้องเขาก่อนเป็นจำนวน 7,500 บาทอะไรประมาณนี้
จ่ายอีก 7,500
ใช่ค่ะเป็นเดือนสุดท้ายและต้องจ่ายค่าส่วนต่างค่าล้างแอร์ค่าซักผ้าม่าน 14,000 บาทไม่รวมกับค่าห้องค่ะถ้าไม่จ่ายเขาก็จะไม่ให้เราออก
14,000 บาท ก็รวมเป็นทั้งหมดเนี่ย 22,000
ใช่ค่ะ
โอ้โหโดนเหมือนกันหมดทุกคนเลย
แต่ในสัญญาเขาเขียนด้วยลายมือนะคะไม่ได้เป็นการพิมพ์
มาเติมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเติมเอาเองค่ะเติมเอาเองเลย
เงินประกันจะต้องเอามาเคลมเฉพาะความเสียหายที่เกิดจากห้องพักที่มันเกิดความเสียหาย มันจะมาริบตามอำเภอใจไม่ได้ครับกรณีนี้ผิด
มาตรา 11 นะครับผู้ประกอบกิจการหอพักอาจเรียกเก็บเงินประกันได้ไม่เกินอัตราค่าเช่า1เดือนฮะ
1 เดือนครับ
คุณเช่าเท่าไหร่
6,500 บาท
6,500 บาทคุณจ่ายค่าประกันเท่าไหร่
27,000 ค่ะ
เกิน1เดือนไหม
เกินครับ